เมื่อวานนี้เราตกปลาตรงนี้เด้อ
ป๊าด เดินนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อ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 นางเด้อ
โอ้โหย
เออละเนาะเออละเนาะเออเออเออละเนาะ
หุ่น หุ่น โอ้โห
ไปเบิดแหงมาเบิ่งโตปลาโอ้โห
เป็นไปได้ยังไงครับผม
จำสองฝ่ามือเลยจ้า
สวัสดีครับวันนี้ครับผม
สบายดีสตาร์ดามจ้า
วันนี้มีคนขออยากมาตกปลาครับผม
ว้าว
ก่อนหน้านั้นนะบรินี่เป็นคนชวน อี พี นี้สาวดำบอกว่าพาไปตกปลาเนาะยามแลงเดี๋ยวหาเมนูเด็ดให้เพิ่นว่า
จ้า
บรินี่ก็เลยพามาจุดเดิมนะครับ ตรงนี้ก็คืออำเภอโคกศรีอ่างเก็บน้ำห้วยน้อยนะครับตอนนี้เวลาประมาณสัก กำลังจะสี่โมงเย็นไปเตรียมของเลย
ไปลุย
ลุยปลากันวันนี้นะครับ เอาวันนี้เตรียมของให้ครบครับผม
เอาตังมาให้สาวตาดำอยู่บ่
น้ำแข็งก็เอามาเด้อวันนี้
โอ้โห
เมื่อวานไม่มีน้ำแข็งนะครับ
เบิ่งพูน
ตักน้อยไปเลย อันนี้อุปกรณ์ตกปลาเต็มพิกัด
<laughs>
มีทุกอย่างนะครับ
จ้ะ
เอา ไฟก็เอามาด้วยนะครับวันนี้นะ อุปกรณ์แสงสว่างก็ครบนะครับ
<laughs>
ไว้ก่อน ไม่ค่อยลงมา เอา
อยากบอกว่าบรรยากาศมื้อนี้เหมาะอีหลีเด้อจ้ากับการมาตกปลาแบบนั่งซิลๆแต่ว่ามื้อนี้สาวตาดำจะบ่ได้มาซิลเด้จะมาตกปลาแบบจริงจังเลยมื้อนี้บอลนี่เพิ่นบ่ได้อยากออกมาดอกแต่ว่าสาวตาดำนะอดบ่ล้นทนบ่ไหวจังใดก็ใจฮ้อนใจบ่อยู่กับเนื้อกับตัวอยากมาตกปลาจ้า
บอลนี่นะรู้สึกไม่สบายนะครับเมื่อวานนะ เอ่อเรามานั่งกินส้มตำอยู่นี่เนี่ยเมื่อคืนปวดท้อง
จ้า
แล้วก็เข้าห้องน้ำไปหลายรอบมากทีแรกว่าจะไม่มาแล้วล่ะ <laughs> สารพัดไปหน้าไปหน้าเลยเอ้ามาก็มา อ่ะเตรียมเบ็ดก่อน
จ้ะ
วันนี้เตรียมเบ็ดมาสามคันนะครับ เอา เอา รับอาวุธไป
เมื่อกี้นี่ทางขึ้นมาแต่โน้นอะนะสาวตาดำเห็นเขาเจ้าตกปลาบักหลายจุ่มหนึ่งเด้มีแต่เบ็ดหลิวนี่ล่ะทั้งแม่ลูกอ่อนทั้งแม่ลูกแก่ครบสูตรเพราะว่าเมื่อวานนี่สาวตาดำแนมไปว่าเขาเจ้าเฮ็ดอีหยังน้อจนค่ำจนมืดเอาใดแท้เขาเจ้าตกปลาคือกันนี่ล่ะจ้ะ
ฝั่งนู้นเนาะ
แม่น
ได้ยินแต่เสียงเมื่อวานนะครับ
จ้ะ
ก่อนที่เราจะขับรถลงมาก็วันนี้ขับรถอ้อมไปดูอยู่ เห็นเขาเจ้านั่งตกปลาเต็มอยู่นะครับ ระวังหายเด้อ มึงเอาสองอันก็ได้ เรามาสองคน ตัวนั้นเอาไว้ ตัวนั้นมันสั้น เอาสองอันก็พอ เอาอาวุธรับไป เดี๋ยวหาเบ็ดก่อน
เบ็ดคันนี้ละม่านหมานจุ่มลงไปปุ๊บปลากินปั๊บ
พูน
ถ่ารุ่นเลยจ้า
รู้สึกว่าจะมีคนสดชื่นมากวันนี้ <laughs>
<laughs> มื้อเช้านี่บ่ได้สดชื่นคือกันเด้พากันเป็นท้องบิดละจ้ะเบิดสองคนนี่ล่ะ
วันนี้นะรู้สึกท้องเสียนะครับ ที่เรียกว่าจะ ขึ้นเอสเวียที่บ้านสวนบ่ไหวนะครับผม ก็เลยพากันมาเอาตกปลาชิวๆยามแลงดีกว่า
เห็นหยังบัดนี้หาหยัง
หาเบ็ด
โอ้
คือบ่เห็นล่ะ ใครเอาไป อ๋ออยู่นี่
หลายกองโพด
มา ชิบ วันนี้เหมือนเดิมไม่ค่ำไม่กลับ อยู่ดึกก็ได้
พูน
เพราะว่าไฟจัดเต็มวันนี้
<laughs>
เต็นท์ก็มี
โอ้
<laughs> หมานปลากันนอนเลยนะครับ
นอนหนีมื้ออื่นเช้าจังกลับบ่
นอนบ่ได้บ่มีคนเฝ้าเถียงครับผม ลืมบอกพ่อให้ล็อกประตูให้ เก็บ มาพร้อม
พร้อม
ใส่เดือนมาเลย เดี๋ยวใส่เหยื่อให้
เนี่ย
ใส่เหยื่อให้คนอยากมาตกปลาก่อนครับ คนอยากมาตกปลานะบริการจับไส้เดือนเด้อนะครับ
สาวตะลำยาน
<laughs> บอกว่าอยากมาตกปลา ไส้เดือนกับบอกล้าจับบัดนี้
<laughs> อยากมาตกปลาจากจับปลาซื่อๆแต่บ่อยากจับขี้กระเดือน
เอา ชึบ คันที่สอง ชึบ เมื่อวานปลาอยู่ริมเนาะ ปลาอยู่ริมเลย อ้าวนั่งเฝ้าเอาเด้อปะนี่
<laughs>
ทำให้เรียบร้อย
ค่ะมันบกกินสาวตาดำต้องได้เปลี่ยนหม่องเด้อ
เอาสองหรือเอาสาม
เอาสามไปเลย
พูน ต้องมัดเบ็ดก่อน
มัดเลยมัดเลย
จะยกทันนี่บอกเวลาปลากินน่ะ
ทันอยู่เหรอฮึฮึตัวนั้นคือติงติงแล้ว
เอาได้ไหม ปลาอยู่ริมนี่แหละนะครับ บ่แม่นน้ำขยับบ่
มาเลยมาเลยมากินเบ็ดแน่เด้อมื้อนี้เด้อมันมานเด้อ
เมื่อวานนี้เราตกปลาตรงนี้เด้อ
โอ้
บอกขยับมาบ่
อย่าขยับไปอยู่
จะขยับมาก็ได้ ทางนั้นน่ะน้ำมันอยากตื้น นี่ทางนี้น้ำลึก
แล้ว
เอาเลย
ป๊าด เดินนางเดินเดินเดินนางเดิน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 นางเดิน
โอ้โห
ป๊าดเป็นจังไดเป็นจังไดโอ้โอ้ละนะโอ้ละนะโอ้ละนะโอ้โอ้โอ้ละนะป๊า
ป้าโห พุ่น พุ่น โอ้โห
ด
เป็นไปได้ยังไง
สาวตาดำก็บ่ฮู้คือกันนะ
ป้าโถ
มาเบิ่งหมากเบ็ดกับหมากป้าเบิ่งดูนี่เบิ่งดูนี่ เมื่อกี้นี่ปลาบ้วนบ้วมโลดสาวตาดำแกงเบ็ดไปวึบบังเอิญสวบปั๊บเลยป๊าดจนตกใจเบิดแหงมาเบิ่งโตปลาโอ้โห
ป้า
ป๊าด
เป็นไปได้ยังไงครับผม
จำสองฝ่ามือเลยจ้า
ไม่รู้ว่าเป็นไปได้ยังไงนะครับ แต่ก็เป็นไปแล้ว
โอ้โห สาวตาดำดีใจสุดๆเล
โอ้โห
ย ป๊าด โอ้โหตัวบักใหญ่เบิ่งบ่หน้าเสือก็ต้องเสือแล้วล่ะตอนนี้
นี่
สาวตาดำตกใจถึงดีใจ
โอ้
มันเกาะจังไดนี่เบิ่งหมากเบ็ด
เบ็ดน้อยๆเนี่ยนี่นี่ครับผม โอ้โห
ป๊าดสาวตาดำเจนเจนเดี๋ยวละนี่โอ้ย
คาดเบ็ดเอาอยู่เนาะ
มีน สาวตาดำแก่ขึ้นมาเลยพูดขึ้นมาน้ำหนาน้ำเลย
บอลนี่กำลังกลางไฟซีดอยู่นะครับเมื่อกี้
โอ้โห
โอ้โห
ตัวบักใหญ่บ่แม่นครึ่งกิโลพุ่นบ่นี่
อือหือ ไซส์บักเอฟเลยครับ
เบิ่งจากหางกับกระโตเด้อนี่เด้อ
โอ้โหปลามาอยู่ตื้นเนาะ เมื่อวานบอลนี่มาลงเบ็ดหกคันบ่โดนนะครับ ไป ใส่ตะข่ายไว้ก่อนวันนี้เอาตะข่ายมาอย่างดีนะครับ
สาวตาดำดีใจอ่ะ
อุ้ยอุ้ย
โอ้โหบอลนี่ต้องถ่ายรูปไว้แล้วล่ะว่าตั้งแต่เกิดมาสาวตาดำกับเพิ่งจะเคยตกเบ็ดได้ปลานิ่นใหญ่ปลานี่เด้
ไป
ตัวผู้บ่นี่
บ่รู้คือกัน
ดีใจขนาด โอ้โหเบิ่งผู้ได้ปลานิลสาวตาดำละอุ้มไปบักใหญ่เลยเนาะอันนั้นเนาะบ่เหลียวหลังเลยเนาะ
เดี๋ยวปลามาหลุดไป
<laughs> มาแข่งกันเลยมือนี่มาแข่งกันเลย
โอ้โห แพ้ตั้งแต่บอลแข่งแล้วครับผม
<laughs> สาวตาดำดีใจอีหลี
โอ้โห
เบิ่งผู้ตัวบักใหญ่ นี่จะให้เบิ่งใกล้ๆอันนี้คือปลานิลอ่างเด้อเป็นแบบนี้นะ
สีสีจะออกขาวๆนะครับ
จ้ะ
เอา เชียร์น้ำไว้ก่อนครับ
เป็นไดล่ะมาแล้วนี่
ยอมแพ้
<laughs> เขินอยู่บ่
<laughs>
อายอยู่บ่ล่ะ
มันก็ตัวใหญ่โพดนะครับ
<laughs> โอ้ของแท้เด้อนี่ของแท้เด้อ
ใครจะไปกล้าแข่งครับผม ตัวบักใหญ่ เชื่อได้อยู่บ่ ได้อยู่เนาะ
พูดพูดพูดแล้วว่ามันสัตว์ออกเด้ นี่ป๊า
ได้อยู่ได้อยู่
ด เปิ้นเปิ้นเปิ้นแสบปลาแล้วทำท่าแลนตกเบ็ดเอ้ยสิได้จักเตอบ่เนาะ
เมื่อกี้เห็นมันกระพือน้ำปุ๊บวิ่งมาเลยบ่เลยนี่นะ
<laughs> เอาเลย
สีมานคือกันที่บ่
เขามันดึงบ่ยากเดี๋ยวมันสัดลงเลยเด้บ่ละนี่
บ่
ไม่งั้นมันขูดลงไปเลยเด้
บ่ได้ บ่หมานบ่หมาน <laughs>
มาใส่ขี้กระเดือนให้สาวตาดำนี่สิไปเอาอีกนี่
โอเคโอเค เอาคันนี้ก็ได้
ระวังหมากเบ็ด
เอา บ่ได้กินเมนูแซ่บแล้วเนาะวันนี้เนาะ
ไปเห็ดกินเองเลยจ้า
พู น
<laughs>
แล้วกันครับผม
มื้อนี้สาวตาดำจะตกปลาเด้อ
ได้จริงเฉยเนาะ
ว้าว
โอ้โห ไม่คิดว่าจะมาขนาดนี้นะครับ บรินี่ว่าตัวเดียวนี้ก็พอแล้วกลับเลย
พูดบอกเอาสาวตาดำกำลังมวน
<laughs> โอ้โหบรินี่เคยได้ปลาเอ่อน่าจะไซส์เท่ากันเนาะ
แม่น
ประมาณช่วง กำลังจะเข้าหน้าฝนนะครับบรินี่เคยได้ แล้วกลับบ่ได้อีกเลย
บอลนี่ได้นะบ่แปลกเพราะว่าเบ็ดใหญ่แต่ว่าสาวตาดำได้นี่แปลก
หืม มันตกแล้วนะ
โอ้
เฮ้ย เดี๋ยวลงเบ็ดใหญ่ก่อนครับ เบ็ดน้อยผัดล้อรอแล้วรออีกนะครับ ปลาบ่มาจากเทื่อ เอาเบ็ดใหญ่ไปเลยหมานบ่ฝั่งนั้น
กำลังสิหมานอีกแล้ว
พูน มาทำเมนูเด้อ ตอนนี้โมเมนต์สี่โมงแล้วบ่ วันนี้จะลองใส่ทุ่นครับผมนี่ เมื่อวานก็ใส่ใส่เป็นเหยื่อจมนะครับ วันนี้บอลนี่ก็ต้องได้ตัวใหญ่ละครับวันนี้นะ ไม่ยอมแพ้สารดำแน่นอนนะครับ อ่ะประเดิมก่อนขั้นแรกครับผม อันนี้แบบแบบทุ่นนะครับ จะไปไกลอยู่บ่เนาะ โอเคได้อยู่ พอดีสวย
ตอนนี้สาวตาดำกับเมื่อยแล้วเด้อมาดังไฟเด้อ
<laughs> ฮ่านได้ปลาใหญ่ละคึกขนาดนะครับผม
ผูกเมื่อกี้ดีหล่อไปหอดพูละบ่ได้ชักตัวเลยเพราะว่าปลามันขึ้นเป็นจังหวะเด้
นี่แหละปลามันล่อเรา ล่อให้เราขยันนะครับ
โอ้
สุดท้ายแล้วก็ เพื่อจะได้โอ้ยเหนื่อยเด้อ
เพิ่นยังบ่ได้จักโตอยู่เด้อตั้งแต่มาเด้ออยากบอกว่าสาวตาดำบ่เคยตกปลาจักเถื่อเลยอันนี้คือเป็นการมาตกปลาครั้งแรกของชีวิตแล้วก็ได้ปลานิลตัวบักใหญ่เท่าสองฝ่ามือจางพุ่นละจ้ะดีใจขนาดเลยพวมหันนะใจก็ย่านแต่มันรุดไปกับฟ้าวแก่ฟ้าวห้าวขึ้นมาแต่น้ำโลละสาวตาดำก็ได้แล้วนี่ก็เอออยู่มาเร็วมาเร็วมาเร็วก็บ่มาจักเถื่อ <laughs> อุ้ยดีใจขนาดถึงดีใจ้ถึงตื่นเต้น
เป็นไดครั้งแรก โอ ย ไปก่อไฟเลย
เอาเลยเอาเลย
เดี๋ยวค่ำเด้อนี่ วันนี้ก็จะลงสองคันนี่แหละ
เบิ่งพูด
ยังเก็บบ่ทัน เมื่อวานมันมืดแต่เก็บยากยาก ปลาดึงบ่ นึกว่าปลาดึง
เงียบ
บ่มีลมวันนี้
เบิ่งผู้ฟังเบิ่งนั่นกับคนกระตึกเขาก็เจ้าก็สิบ่กลับแล้วบ่หั่น
ติ๊กน้อยฝั่งนั้น
อ้าเบิ่งผู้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 ทางนั้นขึ้นเป็นหมู่เลย
ปลาบ่
แม่น
เอ้าพักกินน้ำก่อน หาแต่ปลาหลาย บ่มีเวลาชิลเด้อนะครับ มาตกปลาชิวๆสุดท้ายได้ปลาแล้วก็ไม่ชิว <laughs> อยากได้ปลาเพิ่ม ม่วนเด้อมาตกปลานะครับ แค่แต่มานั่งชมวิวกับม่วนแล้ว โอ้ปลามันขึ้นฝั่งนู้น ฝั่งนู้นผมลดลงมาได้นะครับ
เบิ่งผู้ตรงกลางผู้ก็ขึ้นหลายหลายเด้อ แต่ว่ามื้อนี้บ่เห็นปลานิลน้อยแล่นเลย
ค่ำๆพุ่นบ่ น่าจะค่ำๆผมปลานิลน้อย ก่อไฟย่างเมนูเด็ดก่อนครับ ไม่รู้ว่าเป็นเมนูอะไรนะครับ
กินอยู่บ่ย่างปลา
ย่างปลาบ่
จ้า
บ่นี้จะเอาไว้เมื่อต้ม
เพิ่นเพิ่น <laughs> อยากจองไว้เมื่อต้มอีกเนาะ
รอบก่อนนะที่บรินี่ได้นะเอากลับไปต้มนะแซ่บแซ่บนะครับ
พูด
เพราะว่านานๆที่จะได้ปลาอ่างเก็บน้ำ
จ้า
ถ้าเราย่างกินนะมันไม่ได้อรรถรสต้องต้มดีกว่า
จ้า
เอาไว้ต้มมื้ออื่นครับผม เออบ่คิดว่าจะได้ปลาใหญ่ งึดหลาย
<laughs>
นอนบ่หลับแน่นอนมือแรงเลย <laughs> หมานเฉยนะครับ
เป็นน้ำสตดำนี่แหละอยากมา
ต่อไฟให้ก่อนแป๊บนึง ย้ายเบ็ดก่อนค่ำแล้ว เอามาใกล้ๆกันเลย
อย่าลืมเปลี่ยนขี้กระเดือนเด้อ ฮึฮึฮึปลากินแล้วตัวนี้ฮะ แม่นบ่ ปลาหยัง
บ่รู้
อ้าว
<laughs> โอ้โหย้ายปุ๊บปลากินปั๊บ
เอาลงเลยเอาลงเลย
สงสัยปลานิลน้อยเข้ามาแล้วล่ะ
ปลานิลน้อยบ่ สิได้เฮ็ดกินอยู่บ่น้อสาวตาดำบัดทีนี้สิบ่ได้ไปตกปลาซะบ่น้อ
ปลาน้อยเริ่มขึ้นแล้ว นี่บ่ อ่า
เดี๋ยวสาวตาดำเตรียมเมนูก่อนเด้อจ้า เมนูมื้อนี้สาวตาดำก็จะเฮ็ดหมาล่าหรือว่าปิ้งจีนสู่บ่าวรันนี่เพิ่นกินเด้อเพราะว่าบ่ได้กินตั้งโดนแล้วล่ะ นี่อันนี้ก็เป็นฝีมือสาวตาดำเองเป็นคนจัดมาแล้วก็เฮ็ดแจ่วเองเสียบพวกนี้เองเลยเด้อ ไผติดแล้วก็ย่างเลย เบิ่งเบิ่งเบิ่งทางหลังสาวตาดำนะไปนั่งตกเบ็ดเบิ่งผู้คนเดียวใส่เบ็ดสี่คันเด้อ สาวตาดำอยากหัวคนบ่ได้ปลาจ้า
วันนี้ไม่ได้ปลาไม่กลับครับผม
<laughs>
ให้บริณีได้สักตัวก่อนเด้อค่อยกลับเด้อ
ก็นั่นล่ะสาวตาดำชวนมาตกปลาบอกว่าบ่อยากมาเพิ่นก็บ่ให้แหละ นี่ อืม
มากินเบ็ดหน่อยเด้อก่อนกลับนี่เด้อ
พูนพูนใส่กระถาแล้วพูน
ถ้าบ่มาบริณีจะกลับเด้อ
<laughs>
คือหอมเท่าล่ะ
หอมเด้อมื้อนี้เมนูแซ่บเด้อ
บ่แม่นย่างลูกชิ้นบ่
บ่เด้อ
เงียบมากเลยครับวันนี้ สุกหรือยังคือหอมเท่าล่ะ
กำลังสิสุกเด้อ
โอ้ หอมใช่เนาะ เงียบมากเลยฝั่งนี้
บ่มีปลาตอดเลยบ่
บ่มีเลยไส้เดือนก็บ่ได้เปลี่ยนเลย
อ้าว
ปลาไปไหนหมดครับวันนี้ เมื่อวานสาวดำยกเอายกเอานะครับ ก่อนกลับประมาณสักเอ่อยี่สิบนาทีได้ปลาไปเจ็ดตัวเมื่อวานนะ อันนี้สองชั่วโมงแล้ว <laughs> เพิ่งได้ปลาใหญ่ตัวเดียวนะครับ ปลาน้อยบ่มีเลยวันนี้ ว้าว
เป็นจังไดล่ะ
คือจัดเต็มใช่ล่ะ
อันนี้คือมาล่าหรือว่าปิ้งจีน
โอ้โห หอมเลยเนาะ
หอมทวนทวน
หอมไปพูนเลยนะครับ
<laughs>
อ้าวเอาแซ่บๆเด้อ
จ้า
มือแรงต้มปลานะครับ อ้าว
มาเลยมาเลย
โอ้ย สุกแล้วครับผม
ซิมเบิงซิมเบิง
มาเด้อกินปิ้งจีนด้วยกันครับผม
มาเด้อจ้าอันนี้ซีมือสตดำลงมือเห็ดเองเลยเด้อ
อยู่ลาวเรียกว่าปิ้งจีน
จ้า
วันนี้ไปลาวกับอะไรเนาะปิ้งจีนปิ้งจีน เอาไปเอามาโอ้ยหมาล่านะครับ
จ้า
อืม
ใช่บ่
พอดีบ่เผ็ด
ติ๊บข่าวสตดำเอามาอยู่เด้
มาบ่
อยู่หลังรถไปเอาเร็ว
โอ้
<laughs>
หิวข้าวตอนนี้
เอามากินเลย
อ้าวถึงอยู่บ่
ถึงอยู่
อ้าว กินแบบธรรมชาติธรรมชาติเลยครับ ถ้ามาประมาณช่วงเที่ยงนะบรินี้จะชวนแกงหน่อไม้อยู่
ว้าว
<laughs> อยากกินแกงหน่อไม้แบบ
<laughs>
บรรยากาศแบบนี้นะครับ
สตดำว่าว่าอยากกินสดแกงหน่อไม้ฮ้อนๆกับข้าวเจ้าเด้เพิ่นว่าอยากคือกันแต่บ่อยากกินอยู่ในเถียงว่าซั่นอ้าวสตดำว่าอยากไปกินอยู่ไสเนาะอยากกินแกงหน่อไม้แต่บ่อยากกินอยู่เถียง
ดูใส่ก็ได้
<laughs>
ขอให้มีแบบว่าตกปลาไปด้วยชมวิวไปนำ
จ้ะ
ทำกับข้าวไปพร้อมแบบนี้ ให้มันได้หลายบรรยากาศนะครับ วันนี้กับผิดแผนนะครับผมที่แรกว่าจะขึ้นไป ต่อเติมครัวนั่นแหละบอลนี่ผัดโบมีแรง
จ้ะ
เข้าห้องน้ำทั้งหลายรอบเมื่อคืนนี่
<laughs> บ่ฮู้ว่าเป็นญ้อนพี่สังเพราะว่าเมื่อคืนนี่ก็มื้อวานนี่ตอนแรกนะพากันไปอันซื้อตำบักหุ่งมากินอยู่นี่ค่ำมาผัดพากันแวะกินอาหารตามสั่งบัดทีนี้
หมดแรงเลยตื่นเช้ามา
สตดำผัดสั่งต้มยำกินกับข้าวเปล่าแต่บ่ฮู้ว่าเป็นญ้อนหยังล่ะ
เฮ็ดเวียกได้นิดนึงนะครับวันนี้ อืม
เป็นไดแจ่วแซ่บอยู่บ่
พอดี มากินข้าวแบบนี้แหละแซ่บนะครับ
นี่มีหมากสตอนำเด้อ
โว้
แซ่บเด้
อันนี้มาสตอส่งตรงจากภาคใต้นะครับ น้องสาวแม่ส่งมาให้เนาะ
น้องสาวแม่ส่งมาให้พอดีห้ากิโลเพราะว่าตอตะดำจะกลับลาวแล้วก็จะถือเมือลาวพร้อม
พูน
นี่สุกแล้ว เบคอน
บ่มีวี่แววเลย
ผู้ผู้ผู้ปลาปลาขึ้นอยู่แคมผู้
อืม มุมนั้นน่ะปลาขึ้น
ต้องถือเบ็ดไปย่างแกงไปจังสิพ่อ
รถไปจอดมาได้รถมาถึงแค่นี้นะครับ ที่จริงอยากขับรถเข้าไปพูดล่ะ เข้าไปบ่ได้ เดี๋ยวรถติดลม ได้ยินเสียงพระตีละครั้งแล้ว น่าจะหกโมงเย็นแล้วนี่
<laughs> เราพากันมาจากโมง
บ่ายสามบ่ มาถึงนี่บ่ายสามตอนนี้หกโมงเย็นแล้ว ตอนนี้ก็มืดไปที่เรียบร้อยครับผม เก็บของกลับบ้านแล้วครับ แมลงก็เริ่มเยอะแล้ว สรุปวันนี้ปลาน้อยบ่ขึ้นเลย
<laughs>
ขึ้นแต่ปลาใหญ่ ดีแต่ได้ปลาใหญ่สารดำหนึ่งตัวนะครับโอ้ย ได้เมนูเช้าเลยมื้ออื่นนะครับ เมนูเย็นก็น่าจะอิ่มเรียบร้อย
อิ่มเรียบร้อยจ้า
ระวังเบ็ดเกาะมือเด้อ
บ่เป็นหยัง
สารดำก็เริ่มเป็นแล้วล่ะ
<laughs>
<laughs> ก่อนหน้านั้นก็ไม่ชอบตกปลานะครับ เอาไปเอามาชอบตกปลากับบอลนี่อีกบาทนี่
เดี๋ยวจิบ่ได้ซื้อแต่อุปกรณ์ตกปลาบ่เนาะจิบ่ได้ซื้ออย่างอื่นแล้วล่ะ
แต่ก่อนบอลนี่กับบอลนี่ชอบตกปลานะครับ พอเอ่อมีอุปกรณ์แล้วก็ ตกเล่นตกไปตกมากลายเป็นชอบเสยทีนี้ แต่ก่อนก็โอ้ยเขาคือขยันแท้เนาะไปนั่งตกปลานะครับ ทุกวันนี้โอ้โหอยากมาแต่ตกปลา
<laughs>
อ่ะเก็บของ ใส่อีกนึงอ่ะ วางโดนเบ็ดเด้อ ถอดออกเลยนั่นนะ ได้ป่ะ โอเค ชึบ ออกเด้อออกเด้อ โพ่นโพ่น เบิ้ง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  มีขโมยเข้ามาอย่าบอกฮะ ฮะ โพ่นโพ่นโพ่น ไปไปไปเร็ว โพ่น
ยังซี่พี่จาง หืมมาแต่ไสนี่ฮะพากันไปผิดหลินนาบอกฮะ เร็วเร็วเร็วกินข้าวแล้ว
ไปไปไป
กีดื้อ
ตามหลังอีเมียเลยไปเลย
กีดื้อนั่นนั่นนั่นกีดื้อกีดื้อ
ไปกินข้าวเร็วไปเร็ว ไปกินข้าวไปเร็ว ได้เวลาทานข้าวของเด็กๆแล้วครับ นอนลงเร็ว อีเมียบอกให้กินเด้อบ่นอนเด้อ นอนลงเร็ว
นอนลงนอนลง
แง่นแง่นเนี่ยโอ้นอนทุกตัวเด้อนะครับ แง่นแง่นนอนแม่ ต่อเตะ หิวข้าวแล้วบ่ โอ้ยหิวข้าวแล้วเด้อ ได้อะไรกินเนาะ
ตูดไก่
ปลากินตูดไก่ มีแต่แนวแซ่บๆเด้อน่ะ ต่อเตะ วันนี้ก็พากันไปตกปลาบ่ายสามนะครับกลับมาถึงบ้าน ตอนนี้ก็เวลาประมาณทุ่มสี่สิบนะครับ
จ้ะ
ผลงานที่ได้ครับผมนี่ ปลาตัวบักใหญ่นะครับ ตาบอดอยู่บ่ขอดูหน่อยเด้อ
โอ้ยมาสั่งว่าแต่เนาะ
<laughs> สำหรับในปลาตัวบักใหญ่นะครับโอ้แบบนี้จน งึดหลายนะครับ
บรนี่เจนบ่ปากบ่ติงเลยมือนี่ค่ะตตัวดังมาเป็นอีหยังบ่ได้ปลากับบ่ต้องน้อยใจดอกว่ะ
แต่ปลาตัวบักใหญ่โอ้โหตกใจหมดบรนี่ เป็นไปได้ยังไงนะครับแต่ก็เป็นไปแล้ว
จ้ะ
สงสัยผิดคิว ขึ้นมาหายใจแล้ววิ่งตามเบ็ด
สงสัยอยู่
อ้าวได้เมนูเช้าพอดีนะครับ ไปเลี้ยงแถวเร็วๆ เลี้ยงแถวเร็ว
นั่งลงนั่งลง
อ่าหิวข้าวอย่างแรงเลยเด้อ ใจเย็นๆใจเย็นๆรอจักหน่อย
บึงกูคอฟฟี่นะ
ดูยายลีผม
แง
ยายลีบ่อยดื้อเด้อนะ
อย่าดื้อลูก
มาคอฟฟี่ โอ้ย ประจำตำแหน่งเร็ว อ่าต่อเต้คิวสอง ไอ้แงงคิวสาม อ่าเงี้ยเงี้ยคอฟฟี่
นี่
ยายลี กินน้ำกันได้บอกคอฟฟี่นะ
หลงคิวแล้วล่ะค่ะ
กัดกันเด้อ มันสิกัดกันเด้อนี่
กระตามก็ฮอบ่พอลูกๆ
กินน้ำกันหมดแล้วเด้อตรงแตงนะ
คอฟฟี่นี่คอฟฟี่นี่ เอานี่
อ้าวโอเคคนละขันแล้ว อิ่มอยู่เนาะ
อิ่มจ้า
เจ็ดตัวนะครับทั้งหมดนะ โอเคคลิปนี้ก็ น่าจะมีเพียงประมาณนี้ครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ
ฝันดีจ้า